สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ
Det var løye. I god begge to.
ออกจากป่ามาแล้วพ้อกันอยู่ทะเลจ้ะพี่น้อง มันตกปลาแซลมอนคือเก่าแล้วจ้ะ ลุ้นกันเบิ่งเนาะจ้ะว่าสิมานบ่มื้อนี้
Men det er ikke han. Det er jo han eh...
คนอื่นเขาเจ้าได้ นี่ก็เรือตกปลาจ้ะ เขาเจ้าได้ผู้ละโตสองโตแล้วพี่น้อง แต่ว่ายายโดนัทกับแฟนเพิ่งลงมาจ้ะ ประมาณห้านาทีได้ มาลุ้นกันเบิ่งเนาะจ้ะว่าสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อจ้ะ ฝากซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ
Bort i farten.
กดกระดิ่งไว้ยังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันจ้ะ ในระหว่างรอปลากินเหยื่อก็ ชมวิว ไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ซาเพิ่นซาดีคัก ตาโตบ่ นี่จักเที่ยบ่ได้จักเที่ย ได้แต่รอรอรอพี่น้องเอ้ย รอต่อไป ปลามื้อใดก็บ่ได้จักเที่ยพี่น้องเอ้ยโพดโพพะโลพะงาน ตกยากตกซ่าคัก อากาศก็ดีอยู่อากาศก็เป็นใจอยู่ จักเป็นญ้อนหยัง ทำบาปบ่ลงเอ้ยทำบาปบ่ขึ้นคือใดดอก นี่บ่เขาว่าคนบุญทำบาปบ่ได้ เฮ็ดบาปบ่ลงเอิ้นเฮ็ดบาปบ่ขึ้นเว้าผิดเว้าถูกตลอด ขอจักโตแหน่เถิน นั่งโดนหลายก็เมื่อยแล้วล่ะพี่น้อง ถึงสินั่งซื่อซื่อก็ช่างเถาะ นั่งลุ้นปลาสิกินเบ็ดก็บ่กินจักเทื่อ
Altså noe av det. Altså jeg har vi har fotografier av dette her hvor vi ser at det er en svær
ลุ้นจนขี้คร้านลุ้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
det kan ligne altså det er folk som har rapportert om at de har sett luftskip i Hessdalen.
กินเบ็ดยากคักปลาอิหยัง
Det er riktig, for det er skyformasjoner, lysende skyformasjon.
ตกปลายามใด อั่น บ่ได้ อั่น ปลาแซลมอนให้เอฟ
Som er på størrelse bare på størrelse med et hus, som flyter stilt og rolig gjennom.
ซี เบิ่งจักเที่ยพี่น้อง พาแต่เอฟ ซี มาตกปลาแต่บ่ได้ ปลาจักเที่ย
Så det er klart at dette her kan misforstås som. Så det er naturlig forklaring på det?
โพด โพ
Ja, altså det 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 altså den naturlige forklaringen når man ser at det kan gi opphav til at man tror at man har sett en en flyvende tallerken. Ja, for noen vil det kanskje være sånn. Og de seks hundre tusen bildene som har vært og
ได้ยินแต่เขาเจ้า
himmelen
ว่าได้ ผู้ละสองโตสามโต
så har
บัดโตมาเองนำตกเอง มิดซีรีพี่น้อง มาบ่ถูกจังหวะจั่งใดบุ
Hessdalen ligger i et område med mineraler i jorda. Røros er jo kjent for gruvedrifta si. Der har det blitt utvinna kobber, sink, krom og svovel. Hessdalen
อากาศก็ดีอยู่นะ
Hva har noe med det å gjøre?
ปลาคือบ่กินเหยื่อ
Mye interessant og spennende mineral.
ส่าเพิ่นว่าซั้น ส่าได้ส่าดีส่าคัก
At det har noe med saken å gjøre. Fordi mange har jo stilt spørsmålet: Hva er spesielt med Hessdalen, liksom? Hvorfor denne dalen er som ikke er så stor, femten kilometer lang, altså. Hvis du tenker på alle andre små daler.
ตกปลาได้แต่วิวพี่น้องเอ้ย กลับบ้านแล้วล่ะจ้ะ ตกอยู่สองชั่วโมงน่ะบ่ได้จักโต ขึ้นจากเรือสิพา เอฟ ซี ไปเข้าป่าหาเห็ดต่ออยู่ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าอยู่นอร์เวย์บ่ทันได้ค่ำจ้ะพี่น้อง บ่ทันได้มืดแหม แดดยังอยู่เทิงฟ้าอยู่ พู้น พระอาทิตย์ยังอยู่สูงสูง จั่งใดก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนาะจ้ะ กดกระดิ่งไว้ก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง
Opplyser
สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เรือกำลังลอดสะพานนะพี่น้อง สะพานอยู่เทิงๆ บ่ได้ปลาแล้วบ่ตื่นเต้นเนาะพี่น้อง จ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเฮงๆรวยๆเด้อจ้ะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามคุณยายโดนัทขอให้ร่ำๆรวยๆหมดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ สุขภาพแข็งแรง อยู่ร่วมกันไปโดนๆเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็เนาะจ้ะเนาะฝากไว้แค่นี้นะจ้ะ พา เอฟ ซี มาตกปลาก็บ่ได้ปลาก็ได้แต่วิวเนาะจ้ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่แวะเวียนมาชมคลิปยายโดนัท ไปแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า